อ้อมพาแฟนมาอันนั้นเนาะ เลาะซื้อเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะเพิ่งได้มาจากบ้านครับ นี่ก็คือ เอาง่ายๆ กะนางฟ้าประจำช่องเลยครับ มื้อนี้คลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย กะพากันมาเลาะเล่นตลาดนั่นเนาะ ตลาดรถไฟ คนกะหลายกันพี่น้องเอ้ย โอ้โห คนคือมาคึกคักเลยพี่น้องเอ้ย มอมบ่ได้มารอบ 1 ปีเนาะ ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลายครับ มากับศรีภรรยาครับ หรือว่ากับแฟนครับมื้อนี้ ป๊าด คนกะขอเชิญชวนเด้อ ไผสิมาครับพี่น้อง เนาะ คนหลายพี่น้อง บ่าวอ้อมจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้องเอ้ย ตลาดรถไฟเนาะ ช่วงกลางคืนครับ ขอเชิญชวนมาเด้อพี่น้อง แฟนบ่าวอ้อมยังซื้อเสื้อให้บ่าวอ้อมกะสิถ่ายวนไปวนมาเด้อพี่น้อง คนกะหลั่งไหลกันเข้ามาครับ โอ้โห คนจะเยอะไปไหนครับผม สุดๆ ครับ บ่าวอ้อมคิดว่าบ่มีคนแล้วครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังมีคนคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพิ่นย้ายไปอยู่ข้างในหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้องเอ๋ย ข้างหน้าออกเนาะ อันนี้มากับแฟนบ่าวอ้อม แฟนบ่าวอ้อมมาซื้อเสื้อผ้า ข้างหน้าก็จะมีแบบ ไป อ้อมพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ อันนี้คือด้านนอกตลาดรถไฟเนาะ ชาวต่างชาติก็ถือว่าหลั่งไหลกันเข้ามาแบบบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ๋ย มาเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้โห คนพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรถือว่าเบิดครับพี่น้อง ราคากะบ่ค่อยแพงครับ ประมาณ 100 บาทเนาะ นี่กะแฟนอ้อม ชื่ออะไร นี่กะเพิ่นยังเลือกหาเสื้อผ้าอยู่เนาะ ภาษาผู้หญิงครับ <laughs> เพิ่นก็เลือกปกติแล้วครับ ส่วนมากกะบ่าวอ้อม ถ้าบ่าวอ้อมมาซื้อก็บ่าวอ้อมจะบ่ค่อยเลือกข้างใน ข้างใน คลิปนี้กะยาวๆ อยู่เนาะ กะบ่ค่อยมีสาระอิหยัง กะอยากให้ทุกคนมาได้เห็นครับ เจอบ่าวนัด บ่าวศูนย์เนาะ บ่าวอันพันจุนพี่น้องเอ้ย บ่าวต้อม ร้านอาหารพี่น้อง มีแต่วัยรุ่นพี่น้องเอ้ย โซ่หลายแฮงครับ เปลี่ยนแปลงไป บ่าวอ้อมจนจำบ่ได้ครับ เมื่อก่อนเพิ่นจะบ่มีหลังคาแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็มีหลังคาแล้ว บ่าวอ้อมเน้นนางฟ้า บ่าวอ้อม เสื้อผ้าหน้าแพรหลายคักครับ มีแต่ของผู้หญิง ได้บ่ แต่ว่า ฮะ <laughs> ที่รัก อากาศก็ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย เฮ้ ฮ้อนก็ได้ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวเนาะ ตลาดรถไฟ ผู้หญิงเขาก็เลือกเสื้อผ้าพี่น้อง มันหลายซอยพี่น้อง มีแต่เสื้อผ้า ผ้าแพรครับ มอมรอแฟนเขาบอมพี่น้องเอ้ย